ตอนที่สมเด็จพระเจ้าตากเนี่ยได้มาปฏิบัติธรรมณสถานที่แห่งนี้
แห่งนี้ นั่นคือหลังปี สองพันสามร้อยยี่สิบห้า แหละ
อ่าคือตอนสับตัวแล้วก็มาอยู่ที่นี่แล้วถูกไหมครับ
ใช่ สละราชสมบัติสละ
ก็มีความเชื่อกันว่ามีการสับเปลี่ยนตัวแล้วก็ผู้ที่ไปเอาไปรับพระเจ้าตากมาก็คือเจ้าพระยานครพัฒน์
ครับ ครับ เจ้าพระยานครพัฒน์เป็นคนไปชิงตัวมา
อ๋อ ไปเป็นอยู่ใน หรือไปไปอยู่ใน
หรือวางแผนกันไว้แล้ว
ไปถูก
อาจจะวางแผนไว้แล้ว
อืม
แล้วก็ทำให้ท่านได้เดินทางมาโดยความปลอดภัย
อืม
แล้วมาถึงอ่าวไทยก็มาขึ้นมายังเขาคุณพนม
ก็พามามาซ่อนตัวมาหลบที่นี่เลย
ครับ
ถ้างั้นแปลว่าท่านก็จะอยู่บนเขาซึ่งบนเขาจะมีถ้ำอยู่
บนเขาค่ะ ชัยภูมิดีมาก
เดี๋ยวเราลองเดินขึ้นไปไหม
ค่ะมันจะมีถ้ำใหญ่มากลงไปลึกเลยค่ะพูดง่ายคือยากที่ใครจะเข้าถึง
ถ้าสมมติเราลองนึกนะ
อ่าฮะสมัยนั้น
สองร้อยปีที่แล้วนะจะเป็นยังไง
อ่าที่แล้ว อ่าฮะ
เอาตอนนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ค่ะ
ครับ
เราจะเดินขึ้นกันนะคุณอาไหวเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวก็รู้ค่ะ
อาจารย์ไหวไหมครับ
ไหว
หนีนานแล้วไม่ได้ขึ้นนานแล้วป่ะ
โอเคไปครับ